บายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็เก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกบานเนาะมันส่งซีเมนหักกับบานพี่น้องเอ้ย อืม มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ปัดสิเมื่อเพิ่นมาพอเห็ดบานเนาะ อยู่แถวพื้นคอนนี่ป้าลุงนี่ อืม อืมป้าลุงลามฮอดอยู่แถวพื้นคอนป้าลุง นี่ อืม เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ อย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องตอนนี้เห็ดกำลังออกเนาะ ว้าย อีพื้นคอนก็มีโอ้ โอ้สิคานลงไปเอาเนาะ โอ้ ป้าเปิดขึ้นมาได้ดอกมันหมุนเบิด น้องจ้าบานเบิด แต่ว่าคนก็หาคือกันเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เห็น เสียงผ้าก็ห้องอยู่หึ่นหึ่นอยู่พี่น้องตอนนี้บรรยากาศยามแลงๆเด้อ หาเห็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาสิลงคลิป ลงแต่คลิปหาเห็ด ก็ยันปลาลงเบื่อเนาะ ปลาลุงบ่แม่นสิมีสำนี่ได้ปลาลุงพูนลามไปฮอดพูน ทั่วทีบเลย อืม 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 ลามไปโขมุมโขแจเลยหมู่ใหญ่เนาะ แม่น่ะมาพอตอนมันยังจูมโอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มคือสิม่วนแนมไปคือสิจุบุจุบิเพราะว่ามันเป็นคันคูเลยพี่น้อง คันคูมันเขาจะดูดออก ปลูกหมอกปลูกมัน ที่เก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ดอกจูมกับพ่อหมู่หนึ่งก็ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ก็จ้าไปทางไหนใหญ่สนีค่ะ โอ้ โอ้ จักเพิ่นได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ห้อง มานำกันสองคนสำเป็นสิบ <laughs> ป้าบ่แม่นว่าสิมีสำนีเด้อปะลุง แม่น้องแก้มบุ๋มแนมเบิ่งว่าอยู่ลุ่มก็มีป้าเถอะบ่ อืมพื้นพื้นไม้บ่แม่นเบิด หมู่ใหญ่อะลิ อืมพี่น้อง นี่ นี่ อืม เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าเก็บเห็ดบานพี่น้อง <coughs> บ่แม่นเห็ดจูมเนาะ เห็ดจูมแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ก็บ่หลาย แต่ประมาณโลโลปลายสองโลนี่บ่จัก โอ้ยเหี่ยวก็ถึก น้ำผ้าน้ำผ้าน้ำพ้นพี่น้อง ฝนก็หึ่นหึ่นตั้งแต่มาแล้ว ตอนผ้าเหลื่อมแห้งๆนะแม่น้องแก้มบุ๋มกับเอื้อย เอื้อยสนีน่ะอยู่ในป่านี่พี่น้อง เสี่ยงชีวิต ว่าหากะมาเนาะ ฝนก็สิตกบาด โอ้ย สั่นเส้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง ตอนนี้บรรยากาศก็ค่ำเลยป้าลุง เฮาก็ยังบ่ได้พากันเมื่ออยู่กับเอื้อย สองคนยังอยู่ป่าพี่ป้าลุงเอ้ย อืม บ่แม่นสิมีสำนีป้าลุง ดอกจูมเพิ่นก็มี โอ้ คันแม่นว่าจูมเบิดก็บ่เห็นเพิ่นดอก อยู่หลุมพี่น้องเอ้ย อ๋อมันไหม้หลายมันหก หกแห้งสมควร นี่ดอกจูม เอาผ้างัดเอาก่อน ผ้าถกขาคือสียาวว่ะ ว่ามันเป็นคันคู่ก็จะเอาคู่หนึ่ง มีดอกหน่อย อยู่ลมก็มีพี่น้อง เก็บเอาให้เรียบเลย เสียงเสาแม่น้องแก้มบุ๋ม สิดังไปแน่ได้พี่น้องเมื่อย <laughs> มืนลงมาหลุมเลย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาเฮ็ด โอ้ เอื้อยสนีก็ฮ้อง ป้าดหมูหนึ่ง หมูหนึ่งได้บักลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห นี่พี่น้อง นี่ดอกจูมมันก็มี แม่น้องแก้มบุ๋มสิแยกดอกบานมันมา กระสอบ เพราะว่ายามันเต็มตา <laughs> ก็เลยถือกระสอบมานำพี่น้องเลย ทั้งกระต่าทั้งทงยางเนาะ เอามาไกล นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเมื่อเลยพี่น้องตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคมต่อเลยเฮ้ยตัวเห็นหุ่งอยู่ปะ โอ้คนขับรถนี่ ก็ก็เสียม ก็ก็ จนสิหกโมงแรงอะพี่น้องเอ้ย
อ่ะขับเลยโก้
พาอาสนีพาลง
เลยโก้
โอ้บุกเป็นบุกเลย
ขับรถบุกป่า
ฉันไปลำเอางงเขาเจ้านะบางโน่นพายน่ะก็ได้หลายเติบ
เนาะ โอ้ยมาทางนี้นะมิตรบอนพ้นอ้าวแฟนแบบ
เขาเจ้าเอางง คือซีเมนเอาใหม่ๆนะเฮ้ยเอาเอาบ่เบิดมัน
อ่า
เอาผ้าเอาจังหวะ เหยียบก็จะถึก
แล้ววันสองคนทางนั่นมีบอนพ้นอ้าวเบิด
อ่ะ
จะได้โม่
อ่ะ
โอ้โหมาอ้าว
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย กำลังเดินทางจะกลับบ้านจ้าพี่น้อง ไหวเฮ้ยเกิดจุดจุดวะ
นี่นะนี่นะนี่แถวมันถงมันทางนี่แม่นเบิด
โอ้ยหมอนี่นะเต้นเคยเก็บนะนี่นะ
เออนี่
เต้นเคยเก็บแถวนี้นะนี่นี่นี่แมนบ่เลยนี่
เอาเบิด
เต้นเคยเอา เต้นขี่รถมาตอนนั้นก็บ้านหุ่งตอนเขาบ่เห็นนะนะเฮ้ย หนทาง ฝนก็สิมาเลยพี่น้องเอ้ยมืดตามืดฝน โอ้ว่าสิเมื่อฮอดเฮือนได้บอกกับฝนนี่เนาะ เอาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิรำลาพระจากเลยพี่น้องเฮ้ยจอดจอดเอาผักติ้วนี่นี่เห็นงามๆเด่นเด่นนี่
ได้แล้ว ไม่ใช่
นั่นดิ นั่น น้องปลาไป สิอำลาพระจากพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ตอนนี้กำลังเก็บผักติ้วพี่น้อง